กระทรวงยุติธรรมก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2434 โดยมาตรา 32 แห่งพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวง ทบวง กรม พุทธศักราช 2545 กำหนดให้กระทรวงยุติธรรมมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการกระบวนการยุติธรรม เสริมสร้างและอำนวยความยุติธรรมในสังคม และราชการอื่นตามที่มีกฎหมายกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรม หรือส่วนราชการที่สังกัดกระทรวงยุติธรรม สำนักงานรัฐมนตรี มีภารกิจในการวิเคราะห์และกลั่นกรองเรื่องเพื่อเสนอรัฐมนตรี รวมทั้งเสนอความเห็นประกอบการวินิจฉัยสั่งการของรัฐมนตรี และสนับสนุนการทำงานของรัฐมนตรีในการดำเนินงานทางการเมือง หน่วยงานอำนวยการ ประกอบด้วย สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม ดำเนินการพัฒนายุทธศาสตร์ จัดทำแนวทางและแผนปฏิบัติการของกระทรวง สำนักงานกิจการยุติธรรม ทำหน้าที่เป็นฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติ ดำเนินการเผยแพร่และสร้างการรับรู้กฎหมาย และกระบวนการยุติธรรมให้แก่ประชาชน กลุ่มภารกิจด้านอำนวยความยุติธรรม ประกอบด้วย กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดำเนินการป้องกัน ปราบปราม สืบสวน และสอบสวน คดีความผิดทางอาญาที่ต้องดำเนินการสืบสวนและสอบสวน โดยวิธีการพิเศษ ตามกฎหมายว่าด้วยการสอบสวนคดีพิเศษ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ให้บริการตรวจพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล เพื่อติดตามบุคคลสูญหายและศพนิรนาม จัดเก็บรวบรวมข้อมูลสารพันธุกรรม พยานหลักฐาน เพื่อเชื่อมโยงฐานข้อมูลเกี่ยวกับการกระทำผิดในด้านต่างๆ กลุ่มภารกิจด้านบริหารความยุติธรรม ประกอบด้วย กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพที่ประชาชนพึงได้รับตามกฎหมาย และตามหลักสิทธิมนุษยชน ช่วยเหลือผู้เสียหาย เหยื่ออาชญากรรม สร้างความสมานฉันท์ และระงับข้อพิพาทในสังคม กรมบังคับคดี มีภารกิจเกี่ยวกับการบังคับคดีแพ่ง คดีล้มละลาย คดีฟื้นฟูกิจการของลูกหนี้ และการชำระบัญชีตามคำสั่งศาล การวางทรัพย์ การประเมินราคาทรัพย์สิน และการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทชั้นบังคับคดี กลุ่มภารกิจด้านพัฒนาพฤตินิสัย ประกอบด้วย กรมคุมประพฤติ มีภารกิจหลักที่มุ่งมั่นแก้ไข และพัฒนาผู้ถูกคุมความประพฤติอย่างมีมาตรฐาน โดยบูรณาการกับทุกภาคส่วน เพื่อสร้างความปลอดภัยในชุมชน เพื่อให้ผู้กระทำผิดกลับตนเป็นคนดีคืนสู่สังคม ชูความเชื่อมั่น สังคมปลอดภัย กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน มีภารกิจเกี่ยวกับการพินิจเด็กและเยาวชนที่กระทำความผิด โดยให้การศึกษา การฝึกอาชีพ การแก้ไข บำบัด ฟื้นฟู และการสงเคราะห์ กรมราชทัณฑ์ ควบคุมและแก้ไขพฤตินิสัยผู้ต้องขัง โดยมุ่งพัฒนาเป็นองค์กรพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เพื่อแก้ไข ฟื้นฟูผู้ต้องขัง ให้กลับตนเป็นพลเมืองดี ไม่หวนกลับมากระทำผิดซ้ำ ส่วนราชการในสังกัดกระทรวงยุติธรรม และขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้แก่ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด กำหนดและปรับยุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้เหมาะสมกับสภาพการณ์ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างบูรณาการ บังคับใช้กฎหมายให้เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย ส่งเสริมการอนุวัติข้อกำหนดสหประชาชาติ ว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำ และมาตรการที่มิใช่การคุมขังสำหรับผู้กระทำความผิดหญิง หรือข้อกำหนดกรุงเทพ พัฒนาศักยภาพบุคลากรในกระบวนการยุติธรรม สถาบันอนุญาโตตุลาการ สนับสนุนและส่งเสริมระบบอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ ให้บริการด้านอนุญาโตตุลาการที่มีความเป็นอิสระ ได้มาตรฐานสากล
ต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึง gap และ pain point ของกระทรวงยุติธรรมค่ะ ข้อที่ 1 เลยนะคะ การเข้าถึงความยุติธรรมยังไม่เท่าเทียม gap ของกระทรวงนะคะ ตั้งเป้าไว้ว่ายุติธรรมทั่วถึง แต่ในปัจจุบันประชาชนชนบทหรือผู้มีรายได้น้อยยังเข้าถึงได้ยากมาก pain point นะคะ เป็นเพราะค่าใช้จ่ายสูง ขั้นตอนซับซ้อนค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ความล่าช้าในกระบวนการยุติธรรม gap ควรมีการพิจารณาที่รวดเร็วและโปร่งใส แต่คดีค้างมีเป็นจำนวนมากค่ะ pain point คดีล่าช้าทำให้ผู้รับผลกระทบไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างทันท่วงที การบังคับใช้กฎหมายไม่เท่าเทียมค่ะ ค่ะ gap ต่อไปค่ะ หลักการต้องยึดความเสมอภาค แต่การบังคับใช้กฎหมายบางกรณีนะคะ ถูกวิจารณ์ว่าเป็นการเลือกปฏิบัติ pain point เลยนะคะทำให้ความเชื่อมั่นของประชาชนต่อระบบยุติธรรมลดลงเป็นอย่างมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาพูดถึงแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมของกระทรวงยุติธรรมกันค่ะหนึ่งเลยนะคะ แนวคิดการจัดการเชิงบูรณาการ เป็นการรวบรวมหน่วยงาน หรือกระบวนการการทำงานเข้าด้วยกัน เพื่อให้การบริการแบบครบวงจร ลดความซ้ำซ้อนของงาน และเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการทำให้การประสานงานรวดเร็วและมีประสิทธิผลมากขึ้น ตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะคะ คือการนำแนวคิดทฤษฎีนี้ไปใช้ในระบบ One Stop Service ค่ะ เช่นการจองเวลาให้คำปรึกษา การยื่นเอกสารทำให้ประชาชนไม่ต้องเดินทางหลายครั้ง ช่วยให้การติดตามผลรวดเร็วและสะดวกยิ่งขึ้นค่ะ มาทำความรู้จักนวัตกรรมการให้บริการของกระทรวงยุติธรรมที่โดดเด่นและเป็นที่จับตามองในปัจจุบันกันนะคะ ก็คือระบบดิจิทัล One Stop Service เป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลรวมศูนย์การให้บริการต่างๆ ของกระทรวงยุติธรรมทำให้ประชาชนสามารถดำเนินงานเรื่องต่างๆ ได้ผ่านระบบออนไลน์โดยที่ไม่ต้องติดต่อหลากหลายหน่วยงานค่ะ ความโดดเด่นเลยนะคะ ก็คือการยกระดับบริการประชาชนให้สะดวก รวดเร็ว และโปร่งใส ลดขั้นตอนการทำงานแบบเดิม สร้างภาพลักษณะหน่วยงานที่ทันสมัยเน้นบริการประชาชน โดยเน้นการบูรณาการที่กระจัดกระจายให้รวบรวมอยู่ที่จุดเดียว รูปแบบสำคัญของระบบ e-service และ Single Window ซึ่งช่วยให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้ผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลเพียงช่องทางเดียวเท่านั้นค่ะ อีกด้านคือกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท One Stop Service ที่เปิดให้ประชาชนยื่นคำร้องเพื่อไกล่เกลี่ยคดีก่อนฟ้อง ทั้งคดีแพ่งคดีอาญาที่ยอมความได้ ผ่านศาลยุติธรรมหรือระบบออนไลน์ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย กระทรวงยังได้ขยายบริการผ่านสำนักงานยุติธรรมจังหวัด ซึ่งทำหน้าที่เป็นจุด One Stop Service ในระดับพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการใกล้บ้าน นอกจากนี้กระทรวงยังได้พัฒนาบริการรับรองเอกสาร เพื่ออำนวยความสะดวกแก่คนไทยในต่างประเทศ โดยไม่ต้องเดินทางไปยังสถานทูตก็สามารถยื่นขอรับรับรอง และส่งผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ ครบวงจรเพื่อความสะดวกสบายมากขึ้น และผลลัพธ์หลักๆ ของนวัตกรรมดังกล่าวเลยนะคะ ก็คือ ลดขั้นตอนและระยะเวลาในการติดต่อราชการ ลดค่าใช้จ่ายในการเข้าถึงบริการ เพิ่มโอกาสให้ประชาชนโดยเฉพาะต่างจังหวัดและคนไทยในต่างแดนค่ะ ได้เข้าถึงบริการอย่างเท่าเทียมกัน และจากข้อมูลดังกล่าวนะคะ วิพากษ์ออกมาได้ว่า เนื่องจากศาลเดิมมีความไม่เหมาะสมเพราะแยกกันอยู่ตามกระทรวงและกรมต่างๆทำให้การทำงานเกิดความล่าช้าและสับสน การพิจารณาคดีและการพิพากษาคดี การลงโทษแบบเดิมขาดความเหมาะสมและไม่เป็นธรรม ทำให้ต้องปรับเปลี่ยนระบบกฎหมายและศาลใหม่ เพื่อรวมศาลเข้ามาไว้ในกระทรวงยุติธรรม และจากการนำเอาบริการแบบ One Stop Service มาใช้ในการให้บริการประชาชน ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนอย่างมาก เนื่องจากเป็นบริการที่รวบรวมขั้นตอนทุกอย่างเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมไว้ในที่เดียว แสดงให้ถึงภาพลักษณ์ของกระทรวงยุติธรรมที่มีความทันสมัยเน้นการให้บริการประชาชนได้อย่างแท้จริงและทั่วถึง แต่การนำเอา One Stop Service มาใช้นั้นยังมีข้อจำกัดในด้านการเข้าถึงของประชาชนบางกลุ่ม และเรื่องความเหลื่อมล้ำจากปัจจัยต่างๆ เช่น ปัจจัยพื้นที่ในการเข้าถึง ซึ่งถือได้ว่าเป็นปัญหาในการให้บริการประชาชนทุกกลุ่มให้ได้อย่างเท่าเทียมกัน และสุดท้ายนี้นะคะก็คือข้อเสนอแนะจากกลุ่มเราค่ะ 1. พัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์ สร้างแพลตฟอร์มที่ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลทางกฎหมาย ให้คำแนะนำทางกฎหมายได้อย่างง่ายและรวดเร็ว 2. สร้างเครือข่ายขอความร่วมมือ สร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างหน่วยงานรัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม เพื่อขับเคลื่อนนวัตกรรมทางกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม 3. พัฒนาบุคลากร จัดอบรมและพัฒนาบุคลากรด้านกฎหมายและเทคโนโลยี เพื่อให้มีความรู้ความสามารถในการนำเทคโนโลยีมาใช้พัฒนากระบวนการยุติธรรม
กระทรวงยุติธรรม เป็นกระทรวงกฎหมายที่ดีและมีคุณภาพ สร้างความเข้มแข็งเพื่อเป็นศูนย์กลางการบริหารงานยุติธรรม มุ่งสู่เป้าหมายที่สำคัญในการอำนวยความยุติธรรม ลดความเหลื่อมล้ำให้แก่ประชาชน